นี่ตัวที่มันอยู่ข้างบนนี้เราเรียกว่าก๊าซธรรมชาติ ก๊าซธรรมชาติดีหน่อยไม่ต้องไปกลั่น เข้าโรงแยกก๊าซทำความสะอาดก๊าซก็สามารถจ่ายเลย เราเรียกว่า NG พอมี V เข้าไปด้วยกลายเป็นรถยนต์ที่ใช้ก๊าซครับ ถ้า NG เฉยๆคือก๊าซธรรมชาติทั่วไป N natural G คือก๊าซธรรมชาติที่ได้จากการขุดเจาะมา ถ้าเมื่อไรเอาไปอัดใส่ถังเรียก NGC N natural gas compressed C อัดใส่ถัง ถ้าเมื่อไรไปเติมในรถยนต์เรียก NGV แต่ฐานคือ NG คือก๊าซธรรมชาติ นะใกล้หมดเหมือนกันก๊าซธรรมชาติก็ใกล้หมดเหมือนกัน ประเทศไทยมีบ่อก๊าซธรรมชาติอยู่3บ่อใหญ่ๆหนึ่งอ่าวไทยเก่งมากครับ เรียกว่าแหล่งพระอาทิตย์ สมัยตั้งแต่พลเอกเปรมขุดค้นเจอใหม่ๆ ประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตอนนี้ท่านก็ไปสบายแล้ว จำได้เพราะตอนสมัยผมเด็กๆผมเกิดอยุธยา อยากไปเรียนหนังสือมากตอนเด็กๆคนอื่นเขาไปส่งหน้าโรงเรียนกระโดดออกหลังโรงเรียนมันกลับบ้านแล้ว คนไปส่งยังไม่ทันถึงบ้านเลยไอ้นักเรียนกลับถึงบ้านแล้ว ผมเกิดมานี่ผิดประหลาดกับเด็กคือร้องจะไปโรงเรียนผู้ใหญ่บอกไอ้นี่มันชอบเรียนยังไงวะมันแปลกๆเขาก็เลยบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรผมบอกว่าอยากเป็นนายก สมัยนั้นเปรมดังๆก็เลยบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นนายกเขาก็เลยจำได้อ๋อไอ้เด็กคนนี้อยากเป็นนายกนะครับ
ตลอด
บ่อที่สองที่เจอ ที่สงขลา บ่อที่สามที่ กัมพูชา
ตรงนั้นมันโชว์
นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรามี3บ่อบ่อพระอาทิตย์เจอตั้งแต่สมัยพลเอกเปรมคิดว่าปัจจุบันนี้จะเหลือไหม
ไม่เหลือ
แทบจะไม่เหลือแล้วครับไม่มีแล้วบ่อที่สงขลาไม่ใช่ของไทยเจ้าเดียวเป็นของไทยร่วมกับ มาเลเซียตกลงกันได้แบ่งปันผลประโยชน์กันได้ตอนนี้เริ่มขุดเจาะเอามาใช้บ้างแล้วนะครับ บ่อที่3ไม่ใช่ของไทยเจ้าเดียวอีกร่วมกับ กัมพูชา ยังตกลงกันไม่ได้ ยัง งอนๆกันอยู่ตั้งแต่สมัยเขาพระวิหารอะไรนู่นก็ยังงอนๆก็เลยยังไม่ได้ใช้ กัมพูชาก็อยากจะเอาญี่ปุ่นมาลงทุนญี่ปุ่นก็ทำท่าจะมาลงทุนไม่รู้มาสำรวจหรือผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็ยังชะงักอยู่ ก็เลยบ่อนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ นะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยมีก๊าซธรรมชาติใช้ได้อีกไม่เกิน50ปี หมด ปัจจุบันนี้ไทยไม่ได้ใช้ก๊าซของไทยอย่างเดียว ซื้อจากไหนครับ โอ้ซื้อรัสเซียไกลไปพี่ ข้างบ้านเราพม่า ประเทศไทยเนี่ยนำเข้าพม่าอยู่3อย่าง 1นำเข้าก๊าซธรรมชาติ 2นำเข้า แรงงานพม่ามี3ล้านกว่าคน เยอะมากที่อยู่ในไทย เมื่อไหร่ประเทศเขาเจริญกลับไปประเทศไทยแย่เลย งานหลายอย่างคนไทยก็ไม่ทำแล้วเนี่ยลำบากเลยนะครับ ก็มี1ก็คือก๊าซธรรมชาติ 2แรงงาน 3ยาบ้า เดี๋ยวเขารู้นี่เขามาฟ้องผมตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก๊าซธรรมชาติที่เอามาจากพม่าเนี่ย เราซื้อเข้ามานะครับ พม่าปิดโรงแยกก๊าซปั๊บ ประเทศไทยเดือดร้อนทันที ภาคใต้ไม่มีไฟใช้เลย เคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับ ภาคใต้เกิดการ ชัตดาวน์คือไฟดับทั้งจังหวัด เขาเรียกว่าไฟดับทั้งจังหวัดทั้งเมืองนะครับ ต้องมีการปั๊มไฟว่าห้ามหลัง4 ทุ่มจะไม่จ่ายไฟให้แล้วเนี่ยคือปัญหาคือเกิดจากที่ พม่าเขาปิด maintenance ซ่อมบำรุง นะ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งพิงพม่านะ ประเทศไทยเรานี่ก็ ดีทุกอย่างนะครับ เราก็ต้องพึ่งพิงพม่า เดี๋ยวให้ดูแผนที่ประเทศไทยแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีอ่ะ อันนี้ได้ก๊าซธรรมชาติมา โอเค ประเทศที่มีก๊าซธรรมชาติเยอะสุดคือประเทศรัสเซียครับ รัสเซียคือประเทศที่มีก๊าซธรรมชาติเยอะสุด ทำไมยุโรปไม่กล้าถือ เพราะยุโรปทั้งภูมิภาคทั้งทวีปเนี่ยอาศัยก๊าซจาก รัสเซีย โดยผ่านทางยูเครน เพราะฉะนั้นทำไมยุโรปถึงอยากจะให้ยูเครนเข้านาโต้ เพราะว่าถ้า ยูเครนเป็นนาโต้ได้ก็ใกล้รัสเซียเข้าไปบ้านติดกันประตูติดกัน รัสเซียถึงไม่ยอมไงเป็นตายคือไม่ยอมให้ยูเครนเข้านาโต้ให้ได้ เพราะเท่ากับว่าตัวเองก็จ่อและศัตรูมาอยู่หน้าบ้านแล้วใครจะยอม เห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเบื้องหลังของสงครามทั้งหลายแหล่ในโลกนี้ ซ่อนลึกๆคือพลังงาน คือทรัพยากรครับ ที่เหลือเป็นข้ออ้างทั้งสิ้น นะ นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศที่ มีก๊าซธรรมชาติเยอะก็คือรัสเซียกับแคนาดานะ แน่นอนไม่ใช่ไทยครับ ไทยอยู่นี่ นะ มีแต่ว่าไม่เยอะ นะ